สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ ท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลย วันนี้เรามีโอกาสได้มาที่นะคะ พุทธวจนะสถาบัน ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์นะคะ ป่าหรรษามหาวันจังหวัดสุรินทร์ ตำบลคอโคนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ตรงนี้เป็น ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าทางเข้า นี่นะคะเป็น พุทธวจนะสถาบันนะคะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ป่าหรรษามหาวันจังหวัดสุรินทร์ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ บริเวณด้านหน้านะคะ ทางเข้า ต้นไม้นะคะ ต้นไม้น้อยใหญ่ เยอะเลย มีดอกไม้ต้นไม้เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้เรามีโอกาสมากับคุณแม่นะคะคุณแม่ยุ้ยกุสุมา มาถวายน้ำปานะ แล้วก็ จะมาร่วมฟังธรรมอีกทีในวันที่ 21 กันยายนนะคะ นี่ค่ะบริเวณวัดก็จะมีต้นยางนาด้วยนะคะ นี่ ต้นยางนาปลูกเป็น ต้นยางนานะคะ ปลูกเป็นแถวเลยนี่ เป็นสิบสิบต้นเลย แล้วก็จะมีต้นไผ่นะคะ บริเวณด้านในนะคะ พุทธวจนะสถาบัน บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ สงบมากนะคะ ต้นไม้นะคะ มีต้นไม้เยอะมากนะคะ ต้นไม้น้อยใหญ่เยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าด้านหน้านะคะ พุทธวจนะสถาบันป่าหรรษาจังหวัดสุรินทร์ ก็พาเพื่อนๆนะคะท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านมาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็มีโอกาสเราก็มา ทำบุญนะคะ ร่วมฟังธรรมกันได้นะคะ ที่นี่นะคะ ตำบลคอโคนะคะตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็พาชมต้นไม้นะคะ สีเขียวนี่ต้นยางนานะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตาม ทุกๆท่านที่ ชมคลิป ของเราในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ มีความสุขเฮงๆปังๆ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ challenge พูดคุยทักทาย ในวันนี้ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ร่มรื่นมากเลย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ เพื่อนๆขอบคุณทุกๆการสนับสนุนทุกๆการ เข้ามาชมนะคะคลิปของเราจนจบนะคะ